รุ่นนี้เนี่ยสวยมากๆครับแล้วก็แท้ดูง่ายมากนะครับรุ่นนี้เนี่ยมีเก๊มีปลอมด้วยนะครับเช่าหาต้องระวังนะพี่นะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมรอบเย็นวันศุกร์นะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับเข้าใหม่หลายรายการเลยนะครับพี่ๆนะก็มาเริ่มจากนะครับรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีรูปห้าคูณเจ็ดนะครับหลวงพ่อกวยครับมาแบ่งปันกันด้วยนะครับเป็นรูปบานนะครับบูชาขนาดห้าคูณเจ็ดนะครับตั้งโต๊ะก็ได้หรือว่าแขวนผนังก็ดีนะครับอ่าฉากแรกเลยครับเป็นรูปยันคู่นะพี่นะปั๊มตาวัดเนี่ยชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับอ่ามีปั๊มตาวัดชัดเจนครับยันคู่ปีหกหกฉากขาวดำนะครับอ่าออกตรงโดยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับบานนี้เนี่ยเอาไปบานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรูปห้าคูณเจ็ดหลวงพ่อกวยครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับรูปครึ่งองค์นะครับปีหกหกเนี่ยก็มีนะครับอ่ารูปครึ่งองค์แบบนี้ครับอ่าแบ่งให้บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะอ่าแล้วก็ต่อมาครับรูปนะครับนั่งกระดานนะครับปีหกหกแบบนี้ครับก็แบ่งให้บานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการรูปนะครับหลวงพ่อวิชัยกันบ้างนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับพี่ๆนะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยพัดยศครู่นะครับฉลองสมณศักดิ์นะพี่นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับออกพร้อมกันกับเหรียญหันข้างรุ่นสองครับรุ่นนี้ครับเป็นรูปบานบูชานะพี่นะหลวงพ่อวิชัยนะครับนั่งพรมนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเขียนนะครับพระครูโกวิชัยกิจนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเนี่ยชัดเจนเลยนะครับอ่าเป็นรูปบานบูชานะครับหลวงพ่อวิชัยครับนำไปใส่กรอบนะครับขึ้นหิ้งบูชาเนี่ยอาราธนานะครับดีนักแลเลยนะครับแบ่งให้นะครับบานละสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รุ่นนี้ครับรูปบานบูชาหลวงพ่อวิชัยนะครับพี่พี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ ล็อกเก็ตนะครับของหลวงพ่อกวยกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับรุ่นศิษย์กตัญญูปีสองห้าหกหกพิมพ์ใหญ่นะครับรายการนี้ครับจองจากวัดนะพี่นะองค์ละห้าร้อยบาทนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับด้านหลังหนุมานนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะพี่นะอ่าด้านหลังเนี่ยเป็นหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยนะครับอ่าล็อกเก็ตหลังหนุมานเชิญธงครับปีสองห้าหกหกนะครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับรุ่นนี้ครับเป็นล็อกเก็ตฉากหลวงพ่อทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับอ่าแล้วเขาก็จะมีเนี่ยอุดมวลสารเก่านะครับอยู่ด้านในล็อกเก็ตเนี่ยเยอะมากๆนะครับอ่ามีมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยเยอะมากๆนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทพอพี่องค์นี้ครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับล็อกเก็ตหลังหนุมานนะครับหลวงพ่อกวยปีสองห้าหกหกนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีห้าเก้ากันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยแอคเนี่ยครับเป็นแอคแรกเลยครับที่ผมได้เคยไปบูชาจากที่วัดนะครับอ่าทุกวันนี้เนี่ยยังอยู่เลยพี่เป็นรูปถ่ายนะครับพี่นะ อ่าบานแรกครับที่ผมนะครับฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อวิชัยอ่าหลวงพ่อกวยครับในปีห้าเก้านะพี่นะอ่าเป็นนะครับบานแรกเนี่ยที่ผมฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยในปีห้าเก้าแบบนี้ครับอ่าทุกวันนี้บานนี้เป็นบานแรกเลยครับพี่ที่ผมนะครับได้เช่านะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยจากทางวัดนะพี่นะอ่าเป็นรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังเข้มนะครับอ่าด้านหลังจีวรเข้มนะรุ่นนี้เขาจะมีจีวรสองแบบครับมีจีวรเข้มแล้วก็มีจีวรอ่อนนะครับจีวรเข้มแบบนี้ครับจะเป็นจีวรที่ได้รับความนิยมนะครับอ่าแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย สวยนะพี่นะแล้วก็แท้ดูง่ายนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยสวยมากๆครับแล้วก็แท้ดูง่ายมากนะครับรุ่นนี้เนี่ยมีเก๊มีปลอมด้วยนะครับเช่าหาต้องระวังนะพี่นะจุดจ่ายตังค์นะครับของรูปบานนี้ครับปีห้าเก้าเนี่ยเขาก็จะเลี่ยมเดิมๆนะพี่นะอ่างานเลี่ยมเนี่ยเขาจะเลี่ยมแบบกระจกนูนๆนะครับ อ่าด้านหน้าครับอ่าเป็นรูปนะพี่นะนั่งอ่าเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อครับหลังข้างฝานะครับเรียกง่ายๆนะอ่ารูปหลังข้างฝาปีห้าเก้านะครับทำมาจากกระดาษหนังนะครับใบหน้าหลวงพ่อกวยเนี่ยจะคมชัดนะพี่นะอ่าแล้วก็ตัวหนังสือด้านล่างเนี่ยจะไม่นะครับอ่าไม่ใหญ่เกินไปนะจะเป็นรูปนะครับที่มีนะครับตัวหนังสือข้างล่างแบบนี้ครับเล็กๆนะพี่นะแท้ดูง่ายครับเรียกง่ายนะครับอ่าเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทพอพี่รุ่นนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับหลังข้างฝาปีสองห้าห้าเก้านะครับรายการนี้ครับอ่าเริ่มเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ รูปนั่งกระดานกันบ้างนะครับพี่นะอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรูปนั่งกระดานปีหกหนึ่งนะครับรุ่นบูชาครูฉายาวัดแตกนะครับด้านหลังมาพร้อมสายสิญจน์วาระพิธีปลุกเสกนะครับอ่าเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยนั่งกระดานนะครับรุ่นนี้เนี่ยน่าเก็บมากๆนะครับเริ่มเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับนั่งกระดานนะครับปีสองห้าหกหนึ่งหลังหลังเนี่ยเป็นหลังสายสิญจน์นะพี่นะอ่าด้านหลังสายสิญจน์ในวาระพิธีปลุกเสกนะครับของนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็เลี่ยมเดิมๆจากวัดนะพี่นะสวยเลยนะครับอ่ารูปบานนี้ก็เริ่มเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วครับแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยมากมายเลยนะครับอ่าประสบการณ์เนี่ยเด่นทางด้านนะพี่นะแคล้วคลาดมหาอุดแบบนี้ครับแล้วก็โชคลาภนะพี่นะอ่ารูปบานนี้ผมแบ่งให้นะครับบานละสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะแบ่งปันให้เลยนะครับรูปนั่งกระดานปีหกหนึ่งครับใช้แทนรูปยันคู่ปีหกหนึ่งได้นะครับยันคู่หกหนึ่งตอนนี้ก็เล่นหากันบานหนึ่งหลักพันแล้วนะครับอ่ารูปบานนี้นั่งกระดานปีหกหนึ่งยังเก็บได้นะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับรูปยันคู่นะครับปีหกหกกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นรูปยันคู่ด้านหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงปีหกหกนะครับวันนี้ได้เข้ามานะครับแบ่งปันเนี่ยสองบานนะครับอ่ายันคู่ปีหกหกปั๊มยันโมเด้งๆนะครับอ่าแบ่งให้บานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับอ่ารูปยันคู่หกหกเนี่ยน่าเก็บมากๆครับหมดจากวัดไวมากนะพี่นะไม่ถึงหนึ่งเดือนครับรูปยันคู่รุ่นนี้เนี่ยหมดจากวัดไวมากนะครับอ่าเป็นรูปยอดนิยมนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับรูปครึ่งองค์นะครับปีหกหกเนี่ยก็มีนะครับอ่ารูปครึ่งองค์ปีหกหกบานนี้เอาไปบานละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้ครับอ่าหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงนะพี่นะครึ่งองค์ปีหกหกนะครับมีปั๊มยันโมเนี่ยเด้งๆแบบนี้ครับพี่นะ ใบหน้าหลวงพ่อกวยคมชัดนะครับ รุ่นนี้ครับอ่าบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ หลังตะวันปีหกหกกันบ้างนะครับอ่าวันนี้เนี่ยได้นะครับรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยเข้ามาแบ่งปันหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยครับหลังตะวันปีหกหกแบบนี้ครับอ่าบานนี้เอาไปบานละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะอ่าหลังตะวันนะครับใช้แทนปีห้าแปดได้นะครับเป็นแอคนิยมแบบนี้ครับอ่าหลังตะวันเนี่ยก็นะครับได้รับความนิยมเหมือนกันนะพี่นะเขาก็จะนิยมเนี่ยใช้แทนปีห้าแปดกันนะครับอ่าหลังตะวันปีห้าแปดเนี่ยเล่นหากันหลักหลายพันแล้วนะครับอ่าหลังตะวันปีหกหกเนี่ยยังเก็บได้นะครับพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับรูปโต๊ะหมู่ใหญ่กันบ้างนะครับอ่าโต๊ะหมู่ใหญ่เนี่ยวันนี้ได้เข้ามาสองบานนะครับเป็นรูปโต๊ะหมู่ใหญ่ปีหกห้านะครับใช้แทนโต๊ะหมู่เล็กได้นะพี่นะอ่ารูปบานเนี้ยครับหมู่ใหญ่หกห้านะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังแผ่นยันครูครับอ่ายันดวงแก้วพระอ่ายันดวงแก้วสารพัดนึกแบบนี้ครับอ่ายันดวงแก้วสารพัดนึกนะพี่นะนะโมพุทธายะแบบนี้ครับเอาไปบานละสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รุ่นนี้ครับแบ่งปันให้เลยพี่นะวันนี้ได้มาสองบานนะครับอ่าแบ่งให้บานละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับยันคู่หกสี่ครับวันนี้ได้มาเพิ่มหนึ่งบานนะครับอ่าบานนี้พิเศษด้วยพี่อ่าก็นะพี่นะเขาเจาะเนี่ยเจาะเลี่ยมแบบนี้ครับพี่นะงานเลี่ยมเนี่ยเป็นงานเลี่ยมเดิมวัดนะพี่นะอ่าเขาลืมเจาะห่วงแบบนี้ครับพี่นะอ่าลืมเจาะหูตรงนี้ครับเจาะไม่หมดนะพี่นะ limited เลยครับแล้วก็บานนี้พิเศษด้วยครับพี่เราจะเห็นเนี่ยเป็นจุดสีเขียวตรงนี้ครับอ่าเห็นเป็นจุดสีเขียวเนี่ยบริเวณระหว่างนะครับจีวรสังกติของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับอ่ารูปยันคู่นะครับปีหกสี่นะครับรุ่นรวมใจสิทธิ์นะบานนี้ limited เลยนะครับอ่าแบ่งให้นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทพอพี่องค์เนี้ยครับอ่าบริเวณสังฆติตรงเนี้ยเราจะเห็นเป็นนะครับจุดสีเขียวครับเป็นเม็ดสีนะพี่นะ limited เลยนะครับบานนี้ครับอ่าแล้วก็อีกบานหนึ่งบานนี้ก็แบ่งให้บานละสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับยันคู่ปีหกสี่นะพี่นะประสบการณ์ เอ็ม สิบหก นะครับกาดยิงแบบนี้ครับพี่นะอ่าเป็นประสบการณ์ทางด้านเนี่ยมหาอุดแคล้วคลาดนะครับอ่าบานนี้แบ่งให้บานละสี่ร้อยบาทพอพี่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังแผ่นยันนะครับดวงแก้วแบบนี้ครับอ่าเป็นขออภัยพี่นะเป็นยันนะครับเรียกยันนะพี่นะอิติปิโสเตี้ยนะครับหนุนดวงกันดวงตกแบบนี้ครับเป็นหลังแผ่นยันรุ่นแรกด้วยนะครับพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการรูปนะครับ บิณฑบาตปีหกสี่อ่าหกห้ากันบ้างนะครับรุ่นนี้ครับอ่าเป็นรูปหลวงพ่อกวยครับอุ้มบาทบิณฑบาตปีหกห้านะครับรุ่นศิษย์มีครูนะครับณตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่สองบานแล้วพี่เอาไปบานละ สามร้อยบาทพอพี่รุ่นนี้ครับรูปอุ้มบาทปีสองห้าหกห้านะครับพี่พี่นะสวยมากๆนะครับรุ่นนี้ครับรูปอุ้มบาทเนี่ยสื่อความหมายเกี่ยวกับทางด้านเนี่ยมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับพี่พี่นะ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายนะครับโต๊ะหมู่กันบ้างครับเป็นหมู่เล็กหกห้านะครับอ่าหมู่เล็กหกห้าเนี่ยเอาไปบานละสามร้อยนะพี่นะเหลืออยู่สองบานนะครับหมู่เล็กหกห้าเนี่ยเป็นบานนิยมนะครับพี่นะมีประสบการณ์มากมายนะครับโต๊ะหมู่เล็กปีหกห้าแบบนี้ครับพี่นะอ่าน่าเก็บเลยครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นครับเหลืออยู่สองบานนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับหลังพระพุทธเหลืออยู่บานเดียวแล้วครับอ่าเป็นหลังพระพุทธปีหกห้านะครับรุ่นศิษย์มีครูนะครับอ่าด้านหลังแผ่นยันเต็มๆแบบนี้ครับสวยๆเลยนะพี่นะอ่าแบ่งให้บานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญไตรมาสของหลวงพ่อวิชัยกันบ้างนะครับอ่าเหรียญเนี้ยทีเด็ดเลยครับเป็นเหรียญไตรมาสเนื้อนวะโลหะชนวนครูนะครับสร้างน้อยมากๆครับวันนี้ได้มาเหรียญเดียวนะครับแล้วก็เหรียญเนี้ยพิเศษพี่ผิวรุ้งๆม่วงๆเลยครับอ่าผิวเนี่ยเขาจะเป็นเป็นผิวแบบออกรุ้งๆม่วงๆแบบนี้ครับถ้าเกิดนำแสงมาสะท้อนตรงนี้พี่อ่าเป็นผิวเขาเรียกว่าเป็นผิวนะพี่น้ำปีกแมลงทับแบบนี้ครับอ่าผิวรุ้งม่วงนะครับเนื้อนวะโลหะชนวนครูครับผิวสวยแบบนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับเหรียญนวะนะครับอ่าเหรียญนวะชนวนครูไตรมาสปีหกแปดหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังหนุมานเหาะเหินเดินอากาศนะครับอ่าแล้วก็อักขระตัวนี้พี่เป็นอักขระลายมือหลวงพ่อกวยครับที่เขาได้นะครับแกะมาจากเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับอ่าองค์นี้เลขเจ็ดสองสองเลยพี่นะสร้างแค่ หนึ่งพัน องค์นะครับรายการนี้ครับสร้างน้อยครับเลขเจ็ดสองสองเลยครับเลขสวยนะครับองค์นี้ผิวก็ลุ้งด้วยครับเอาไปเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอพี่แบ่งปันให้เลยพี่นะเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับเนื้อนวะโลหะชนวนครูมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อหวันกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นตะกรุดมหาปราบปีหกสองครับวันนี้เพิ่งได้เข้ามาเลยนะพี่นะอ่าเป็นตะกรุดมหาปราบเลขตองเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดแบบนี้ครับเป็นเลขมงคลครับเลขแห่งโชคลาภความสำเร็จนะพี่นะแล้วก็มาพร้อมจีวรหลวงพ่อหวันด้วยนะครับอ่ามาพร้อมจีวรหลวงพ่อหวันด้วยครับเลขตองเจ็ดแบบนี้ครับเป็นตะกรุดปั๊มยันมหาปราบนะครับอ่าเขาก็จะมีเนี่ยปั๊มนะครับยันหนุมานนะครับพี่นะแล้วก็มีปั๊มยันสำเภาทองเนี่ยลงไปในตะกรุดดอกนี้นะครับอ่าแล้วก็มีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับอ่าดอกนี้เลขตองเจ็ดเลยพี่เลขสวยนะครับอ่าเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดแบบนี้ครับเอาไปดอกละสามร้อยบาทพอพี่ดอกนี้ครับตะกรุดมหาปราบหลวงพ่อหวันนะครับเป็นตะกรุดปั๊มยันนะพี่นะอ่าปีหกสองครับหลวงพ่อท่านเนี่ยเริ่มจานอักขระยันไม่ไหวแล้วครับท่านก็เลยนะครับอ่าใช้นะพี่นะการปั๊มเอาครับแล้วก็หลวงพ่อท่านนะครับปลุกเสกนะพี่นะอ่าเต็มสูตรให้เลยนะครับรุ่นนี้ครับมหาปราบนะพี่นะปีสองห้าหกสองนะครับย้อนยุครุ่นแรกนะพี่นะเป็นตะกรุดมหาปราบรุ่นสองนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับอ่าเลขนะเลขเจ็ดนะหลักเดียวเนี่ยก็มีครับเป็นตะกรุดมหาปราบเหมือนกันพี่เลขเจ็ดหลักเดียวครับเอาไปสามร้อยบาทเหมือนกันพี่อ่าดอกเนี้ยเลขเจ็ดนะพี่นะเลขหนึ่งหลักนะครับอ่าเดี๋ยวผมส่องให้ชมนะพี่นะเลขเจ็ดครับเลขหลักเดียวครับ อ่าเลขหลักเดียวครับเลขเจ็ดเนี่ยก็สวยนะพี่นะอ่าเอาไปดอกละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับตะกรุดมหาปราบหลวงพ่อหวันนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับเสมาประธานพรหลวงพ่อหวันกันบ้างครับวันนี้ผมจัดโปรให้ละกันพี่เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากอัปปาก้านะครับเลขหนึ่งสองหนึ่งสามครับเหรียญที่หนึ่งแบบนี้ครับอ่าด้านหลังยันกระบองไขว้แล้วก็มีนะครับจีวรเกศาหลวงพ่อหวันด้วยครับเหรียญนี้ครับเอาไปคู่กับเหรียญเนื้อทองแดงธรรมดาละกันพี่อ่าเอาไปคู่กับเหรียญทองแดงธรรมดาแบบนี้ครับผิวรุ้งนะครับอ่าเหรียญเนี้ยครับพี่นะคู่นี้เนี่ยเอาไปคู่ละสองร้อยบาทพอพี่แบ่งปันให้เลยครับปกติเนี่ยผมเปิดแยกนะองค์นี้เนี่ยสองร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบครับอ่าวันนี้จัดโปรให้เลยครับเอาไปคู่ละสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญมนต์พระเวทกันบ้างครับอ่าเป็นเหรียญมนต์พระเวทหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ อ่าเหรียญมนต์พระเวทด้านหลังยักษ์แบบนี้ครับอ่าหลังยักษ์ทศกัณฐ์นะครับอ่าเหรียญมหาเวทแบบนี้ครับพี่นะหลวงพ่อหวันนะครับเหรียญนี้น่าเก็บมากๆนะครับพี่นะอ่าเหรียญสวยแกะบล็อกคมครับใบหน้าหลวงพ่อเนี่ยคมชัดเลยนะครับมหาเวทครับเหรียญนี้เนี่ยยังเก็บได้ครับแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอพี่นะอ่ามหาเวทหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับเอาไปเหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับส่งให้ฟรีครับแล้วก็รับประกันแท้ให้เลยนะครับพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเศียรพลักษณ์หน้าทองกันบ้างครับของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับพลักษณ์หน้าทองครับมีคนรักคนเมตตาครับโชคลาภค้าขายต่างๆดีมากๆนะครับเอาไปองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะ อ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนั่งเสือกันบ้างครับณตอนนี้ผมเหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะครับเป็นรูปหล่อเนื้อทองแดงนะครับพี่นะหลวงพ่อเพี้ยนนั่งเสือนะครับเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดลพบุรีครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยมีอุดนะพี่นะมวลสารเก่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับทันตัวหลวงพ่อเพี้ยนเสกนะพี่นะในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับอ่าแล้วก็มีเหรียญหน้าเสือนะครับอ่าเขาเรียกว่าเหรียญนะพี่นะอ่าเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยานะครับเม็ดแตงหน้าเสือแบบนี้ครับอ่ามีฝังเหรียญเนี่ยหน้าเสือลงไปด้วยนะครับแล้วก็มีตะกรุดจานมือนะครับอ่าเป็นนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อทองแดงนะพี่นะมีรันเลขกำกับเนี่ยชัดเจนด้านหลังแบบนี้เลยนะครับอ่าเหลืออยู่องค์เดียวไปองค์ละสี่ร้อยบาทพอพี่เฉพาะเหรียญหน้าเสือเหรียญหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดผมแยกนะเหรียญละสองร้อยบาทเนี่ยต้องมีครับอ่าองค์นี้เนี่ยมาพร้อมรูปหล่อเลยครับพี่นะอุดนะเป็นเหรียญหน้าเสือแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่พี่นะ อ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับสมเด็จใบสมอเก้าวัดหนองตะแก้วกันบ้างนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นสมเด็จใบสมอเก้าใบนะครับ อ่าเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่มีการจัดสร้างนะครับอ่าที่เป็นพระนะพี่นะสมเด็จแล้วก็มีใบสมอเนี่ยเก้าใบนะครับล้อมรอบองค์สมเด็จแบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะหมุนเวียนน้อยมากนะครับนานๆทีเนี่ยจะได้เข้ามานะพี่นะส่วนมากเนี่ยจะเจอเป็นพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กนะครับอ่าองค์นี้สมเด็จใบสมอเก้าใบครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเอาไปองค์ละสองร้อยพอพี่ หลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนเนี่ยร่วมเสกนะครับออกในนามวัดหนองตะแก้วครับเขาก็จะมีเนี่ยใบสมอนะต้นสมอที่หลวงพ่อกวยปลูกเนี่ยบดลงไปในรุ่นนี้ด้วยนะครับอ่าต้นสมอใบสมอนะครับเด่นทางด้านเนี่ยโชคลาภนะพี่นะอ่าต้นสมอที่หลวงพ่อกวยปลูกเนี่ยก็มีเรื่องเล่าขานนะครับอ่าหลากหลายเรื่องเลยนะพี่นะก็จะมีนะครับอ่าเกี่ยวกับทางด้านนะพี่นะคนเนี่ยจะไปตัดต้นสมอแล้วก็นะพี่นะอ่าเกิดนะพี่นะอ่ามีอันเป็นไปแบบนี้ครับพี่นะแล้วก็นะครับมีคนไปขอโชคจากต้นสมอเนี่ยก็ได้โชคแบบนี้ครับพี่นะอ่าท่านใดเนี่ยไปกราบหลวงพ่อกวยนะก็อย่าลืมไปกราบนะครับอ่ารูปหล่อนะครับมณฑปจำลองนะพี่นะของหลวงพ่อกวยเนี่ยที่นะครับวัดหนองตะแก้วนะพี่นะห่างจากวัดเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลครับพี่อ่าวัดหนองตะแก้วแบบนี้ครับพี่นะอ่าองค์นี้เอาไปองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับของหลวงพ่อกวยกันบ้างนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับปีหกหนึ่งนะครับอ่าองค์นี้ฝากล่องสลับกับปีหกศูนย์นะพี่นะอ่าเหรียญพุ่มข้าวบินหลวงพ่อกวยเนื้อทองเหลืองปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับอ่าเป็นเหรียญพุ่มข้าวบินย้อนยุคปีสองหนึ่งนะครับรายการนี้ครับเนื้อทองเหลืองด้วยครับสวยมากๆนะครับอ่าองค์นี้เนี่ยผมแบ่งให้องค์ละสามร้อยบาทพอพี่ปกติจะเปิดอยู่องค์ละสี่ร้อยครับเฉลี่ยราคาวัดให้เลยนะพี่นะเอาไปองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญพุ่มข้าวบินหลวงพ่อกวยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเจ้าสัวนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับพี่นะเจ้าสัวหลวงปู่บุญย้อนยุคนะครับเนื้อทองแดงแบบนี้ครับพี่นะปีห้าเก้านะครับอ่าเจ้าสัวหล่อโบราณครับสวยมากๆครับวันนี้ได้มาสององค์นะครับอ่าเหรียญเจ้าสัวแบบนี้ครับพี่นะด้านหลังเนี่ยมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับอักขระยันต์แบบนี้ครับกำกับเนี่ยชัดเจนเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวแบบนี้ครับพี่นะอ่าแบ่งให้เหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทพอพี่รุ่นนี้ครับมียอดมาแบ่งปันแค่สององค์เท่านั้นนะครับพี่พี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับตะกรุดไม้ว่านมงคลกันบ้างครับอ่าเป็นตะกรุดไม้แย่แย่จานมือหลวงพ่อนงนะครับเหลือไม่มากแล้วพี่ตะกรุดดอกนี้ครับตะกรุดไม้แย่แย่ครับหรือว่าไม้ว่านมงคลแบบนี้ครับพี่นะอ่าเด่นทางด้านนะครับโชคลาภค้าขายต่างๆเนี่ยดีมากๆนะครับอ่าแล้วก็หลวงพ่อนงท่านเนี่ยเมตตาจานดินสอให้ด้วยนะครับเอาไปดอกละสองร้อยบาทพอพี่รุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้ดอกละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการพระจักรพรรดิยอดธงนะครับของหลวงพ่อสิริงดำกันบ้างนะครับอ่าสร้างด้วยนะครับชนวนเก่าองค์ปฐมนะครับแล้วก็เป็นเนื้อนวะโลหะด้วยนะครับสร้างสองร้อยองค์ครับหมุนเวียนน้อยมากนะครับอ่าสร้างสองร้อยองค์ครับมีต่อโค้ดกำกับเนี่ยชัดเจนนะครับองค์นี้แบ่งให้องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะพระจักรพรรดิยอดธงหลวงพ่อสิริงดำนะครับเนื้อนวะโลหะด้วยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญมหาปราบของหลวงปู่อุทัยกันบ้างนะครับวัดสะสองตอนจังหวัดลพบุรีครับเป็นเนื้อนะครับอัปปาก้าซาตินหน้ากากเป็นหน้ากากเงินชุบทองนะครับรันเลขชัดเจนนะครับองค์นี้เลขห้าสี่นะพี่เลขสี่ห้านะครับพี่นะอ่าด้านหลังหนุมานมหาปราบครับเอาไปเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับเหรียญมหาปราบหลวงปู่อุทัยนะพี่นะเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับรูปหลวงปู่สุขเนี่ยก็มีครับเป็นรูปหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับอ่ารูปบานนี้เป็นรูปยืนถือไม้เท้าหลวงปู่สุขนะครับพี่นะอ่าด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันใบพัดนะครับออกปีหกหนึ่งนะครับรุ่นสุขทวีทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บมากๆครับหลวงพ่อเกาะนะครับหลวงพ่อพ้านะครับแล้วก็เกจิชื่อดังเนี่ยมาร่วมเสกให้นะครับหลายคณาจารย์นะครับหลวงพ่อสมชายเกศโลวัดหนองน้อยครับสายหลวงปู่สุขเนี่ยก็มาร่วมเสกให้ด้วยนะครับอ่าผมมียอดมาแบ่งปันแค่สองบานนะครับแบ่งให้บานละหนึ่งร้อยบาทพอพี่รุ่นนี้ครับปกติจะเปิดอยู่บานละหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะเอาไปบานละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการขุนแผนกันบ้างครับเป็นขุนแผนรุ่นสองนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นหลังนะครับอุดเป็นตะกรุดแบบนี้ครับแล้วก็มีพลอยเสกนะพี่นะอ่าเด่นทางด้านเนี่ยมหาอุดแคล้วคลาดโชคลาภต่างๆแบบนี้ครับเอาไปองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะรุ่นนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับเหรียญพญาพิชัยดาบหักเนี่ยก็มีนะครับวันนี้ผมได้มาแบ่งปันสามเหรียญครับเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักย้อนยุคนะพี่นะออกในช่วงปีห้าเก้านะครับอ่าครบรอบแบบนี้ครับที่ระลึกนะครับสองร้อยสามสิบสี่ปีแบบนี้ครับพี่นะด้านหลังก็เป็นหลังยันเกาะเพชรแบบนี้ครับอ่าเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญพญาพิชัยดาบหักแบบนี้ครับเหรียญสวยเลยนะพี่นะได้มาสามเหรียญนะครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ครับเกจิร่วมเสกเนี่ยหลายคณาจารย์เลยนะครับวาระปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่นะครับอ่าพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับพญาพิชัยไปแล้วครับมาที่รายการนะครับปิดตานะพี่นะของหลวงปู่สุขกันบ้างครับเป็นพระปิดตานะครับรุ่นสร้างศาลานะพี่นะปริยธรรมแบบนี้ครับพี่นะวัดบ้านใหม่นะครับอ่ารุ่นนี้ครับปิดตาหลวงปู่สุขแบบนี้ครับย้อนยุคนะพี่นะออกวัดบ้านใหม่ครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ชมครับผมมีทั้งหมดสององค์นะจะมีเนื้อขาวนะครับกับเนื้อสีแบบนี้ครับพี่นะอ่าด้านหลังเนี่ยเป็นหลังนะครับยันแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ต่อโค้ดเนี่ยชัดเจนแบบนี้ครับพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองครับผมแบ่งให้เป็นคู่แล้วกันพี่เอาไปคู่ละร้อยห้าสิบพอพี่รุ่นนี้ครับมาพร้อมกล่องเดิมนะพี่นะปิดตานะครับวัดบ้านใหม่นะครับพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระผงนะพี่นะหลวงพ่อโมกันบ้างครับเป็นพระผงพิมพ์ซุ้มแบบนี้ครับพี่นะหลวงพ่อโมวัดจันทนารามออกวัดโคกโตนดนะพี่นะรุ่นปลอดภัยนะครับอ่าเป็นพระผงนะครับพี่นะเนื้อผงเก่านะครับแล้วก็มีรันเลขชัดเจนครับอ่าหลวงพ่อโมนะครับย้อนยุคนะพี่นะปีห้าแปดรุ่นปลอดภัยครับองค์นี้แบ่งให้องค์ละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่พี่นะอ่าพระผงหลวงพ่อโมวัดจันทนารามแบบนี้ครับพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ของนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันบ้างนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเจ้าห้าพระองค์รุ่นสามัคคีปีห้าสี่นะครับอ่าออกในนามวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรนะครับมาพร้อมใบพระคาถานะครับอ่าที่เลเซอร์อยู่ที่กล่องด้วยนะครับพี่นะอ่าสวยมากๆนะครับด้านหลังเรียบรันเลขชัดเจนนะครับอ่าผมนี่ผมจะมีเนี่ยเป็นเนื้อนะครับผงพุทธคุณสีน้ำตาลเนี่ยครับฝังตะกรุดสามดอกเนี่ยครับพี่นะอ่ามีมาแบ่งปันไม่กี่องค์ครับแล้วก็จะมีเนื้อดำนะครับเนื้อใบลานนะครับพี่นะอ่าฝังตะกรุดสามดอกเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับแล้วก็รันเลขแบบนี้ครับพี่นะแบ่งให้องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบพอพี่รุ่นนี้ครับพระเจ้าห้าพระองค์นะพี่นะออกวัดห้วยเขนรุ่นสามัคคีปีห้าสี่นะครับพี่นะอ่าโอเคนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลเนี่ยมาแบ่งปันนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนก็แคปรูปรายการนั้นนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับทางช่องทางไลน์ครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ